สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนเด้อจ้าเด้อ เป็นยังไงน้อสำบายดีบ่น้อพี่น้อง <coughs> โอ้พี่น้องเลย บัดลงคอ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยายทิพย์ก็สิมาพามาเฮ็ดดอกไม้คือเก่าพี่น้อง เตรียมเสียบ เตรียมเสียบเตรียมเสียบ ดอกไม้เฮ็ดดอกไม้ ยายทิพย์ก็ตัดเสียบ เอาการระยะซ้ำหัวเฮา เห็นบ่พี่น้องที่ยายทิพย์ขีดไว้นี่ คือการระยะดอกมัน เก้าดอก ยายทิพย์ก็ตัดไปแน่แล้วพี่น้องบ่พอจังตัดใหม่ กาวยายทิพย์ก็เสียบไปแล้ว เตรียมยิงกาวเลยพี่น้อง หยอดกาว หยอดกาวไว้ ก็ติดเอาติดเอาเลยพี่น้อง มันบ่มีผู้จับกล้องให้นะพี่น้องมันเลยบ่เห็นชัด มีผู้จับกล้องให้พอได้ ถ่ายไกลๆใครอยู่นะพี่น้อง ติดเลยบาดนี้พี่น้อง ก็ยายติดติดติดกีบมันไว้แล้ว ติดกีบไปแล้วเราก็ติด ติดดอกเลยบาดนี้ ติดดอกเลย ตรงบ่ตรงเราจังมาจับอีกทีหนึ่งซ้ำกาวบ่ทันได้แห้ง ติดไว้แล้วเราก็จังมาเบิ่งพี่น้อง ดอกใดมันบ่ตรง เราก็จับให้มันตรง ซ้ำกาวบ่ทันได้แห้ง คันแห้งแล้วมันสิ มันสิขยับบ่ได้พี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สวยงามบ่มื้อนี้ยายทิพย์เฮ็ดชมพู่สไลด์ขายดีดีเลยพี่น้อง ชมพู่สไลด์ขายดี หยอดกาวคือเก่าพี่น้อง เรื่อยๆ ติด จับแปะจับแปะเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเพราะว่าเราติดกลีบไปแล้ว บ่ต้องมานั่งดึง ขยับมัน อันใดมันบ่ตรง บ่ตรงเราก็จับให้มันตรง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม คันเราติดกลีบแล้วมันก็งามเด้พี่น้อง มันบ่ดอกมันบ่ไหลเข้าหากัน มันสิบานอยู่ตลอด แล้วเราก็เอาออกไว้เฮ็ดอันใหม่ต่อ รอให้มันแห้งเราจั่งมาติดไฟเนาะพี่น้องเนาะ ออกแล้วแล้วพี่น้อง สวยงามบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาติดไฟกันเลย มาติดไฟเลยพี่น้อง ติดติดไปแล้ว ให้เฮ็ดเป็นวงกลมก่อนพี่น้อง หยอดกาว เป็นวงกลมก่อน ติด ง่ายง่ายพี่น้อง แล้วเราก็ติดไฟ อันนี้คือไฟพี่น้องไฟติดดอกไม้ แกะเลย แกะเลยแกะเลย ดึงสลักมันออกกันพี่น้องแล้วเราก็เปิดเบิ่งว่าไฟมันติดบ่ อันนี้คือเป็นสีร่วมนะพี่น้องเนาะ มันจะบ่เห็นชัดดอกเพราะว่ามันกลางเว้น แสงมันสะท้อน มันต้องยามกลางคืน ปุ๊บเราก็หยอดกาวเนาะพี่น้องเนาะ หยอดกาวน้อยหนึ่ง อันนี้จับแปะไว้เลย ให้มันแห้งเราจังมาพันเนาะพี่น้องเนาะ จากกาวคือเก่าพี่น้อง กาวคือเก่า แปะไว้พี่น้อง แปะไว้แปะไว้ เอาเข้ามา ไฟสิพี่น้อง ตรวจตรวจไฟสักก่อนว่ามันติดบ่ คันเราติดไปแล้วไฟบ่ออกอันนี้มันเสียเราก็สิได้รื้อใหม่แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องตรวจเบิ่งซะก่อน เราก็หยอดกาวคือเก่าพี่น้อง หยอดกาวคือเก่าหน่อยหนึ่ง อันนี้ติดไว้ รอกาวมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มาบัดพี่น้อง พันสายไฟเลยบัด เอามือออกพี่น้อง พันเลย พันให้ปุ่มไฟมันตรงดอกพ่อพี่น้อง มันก็สิสะท้อนใส่ดอกไม้เฮาเนาะ ไฟปุ่มไฟให้มันตรงดอก ว่าเปิดไฟมามันก็สิสอดสะท้อนใส่ดอกไม้มันก็สิงาม ชีวิตแม่ค้าขายของปาร์ตี้พี่น้อง งานปาร์ตี้นำ ชายหาด อันใดเราเป็นตาเฮ็ดขายได้เราก็เฮ็ดขายพี่น้อง เขาเจ้าบ่มีผู้ห้ามเราดอก ผู้ใดอยู่ใกล้เมืองท่องเที่ยวก็เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อ ว่างามบ่พี่น้อง สีชมพูสไลด์อันนี้ยายติดติดไฟขาว เดี๋ยวมาเบิ่งไฟสีกันเด้อบัดนี้ นี่อาจจะเป็นไฟสีเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเก่า เอากับพันคือเก่าพี่น้อง ขอแต่ว่าให้ปุ่มไฟมันตรงกับดอกไม้ มันสิได้ออกมางาม จักนอกกะย่าหัวมัน พันให้มันตรง ถอดสลักออกนี่ นี่คือไฟ ร่วมพี่น้อง ไฟร่วมไฟสี ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายทิพย์นี่ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า